เบิ่งมีกล้องถอยพร้อมครับ ปั๊บ นี่ ตัวนี้บ่ได้ติดเครื่องนะครับดิใส่เกียร์ถอยให้เบิ่งนี่เบิ่งว่าจอมันขึ้นเลยครับนี่ ถอยข้างหลังบ่ต้องย่านครับ บ่ต้องย่านทั้งหลังคือสมัยตะกี้บ่มีกล้องถอย อันนี้มีกล้องถอยพร้อมปั๊บ ระบบไฟฟ้า จอดูหนังฟังเพลงมี คอนโซลไฟหลังเก๋งมี ครบเลยครับนี่ อย่าฟังเสียง กระจกไฟฟ้าครับ กระจกไฟฟ้า ผู้ใดหาใส่งานอยู่ครับ อย่าฟังเสียง เจ โอ เจ็ด อี ครับตัวนี้ โอ้เสียงดังดี ระบบใส่งานปกติครับ เบื้องบนติดเครื่องขึ้นจอ Android โอ้ระบบจอแน่นอนครับ มุมมองกว้างไกลฟังเสียงครับฟังเสียง เครื่องดังดี เดี๋ยวภาพเบิ่งรอบคันดับไปก่อน นี่ ไปหารถใส่งานเลยครับมา ขับเอาเลย นิสสัน ยู ดี ครับตัวนี้เป็นว่างเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี ของฮีโน่เพราะว่า บ่ได้มาว่างเองครับตัวนี้มันปีเป็นเครื่อง เจ็ด อี มาจากบริษัทเลยครับ มามากับตัวรถเลย ผู้ใดหาใส่งานครับยางก็ยังเต็มเต็มครับผม เบิ่ง ฟังคนขับฟังผู้โดยสารครับ นี่มาเรียนงานเลยครับมาเรียนงาน ข้างใน สะอาดสะอาดเจ๋วครับ มี ฝาขอบล้อเลด เครื่องแห้งครับ คัสซี่ยังจำเลยคัสซี่ เครื่องดีเกียร์ดี บ่ไอบ่ดัน ผู้ใดสนใจครับ ทักเข้ามาได้ครับ รถพร้อมใช้งานครับตัวนี้ เดี๋ยวราคาแจ้งใต้คลิปครับ เครื่องยังแจ๋วเลยวะ เครื่องเกียร์คัสซี่เหลี่ยมมอง คัสซี่เลียได้ตัวนี้เขาว่า โอ้งามครับงามงามเป็นรถต่อไม่ได้ปีเดียวครับ กำลังแล่นงานได้ บ่บ่กี่ร้อยเที่ยวครับ สภาพ ไม่ต้องห่วง สภาพผ่าน ราคาบ่บ่แรงครับ ราคาก็ถือว่า พอไปได้อยู่ครับ มันเป็นรถต่อใหม่ครับ ใช้งานเพิ่งใช้งานได้บ่ถึงปีครับเพิ่งใช้งาน ใครสนใจครับ เดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้ให้ ยิงกลางมาได้รถพร้อมใช้งาน เครื่องดีเกียร์ดี คัสซีสวย ยางเต็ม ริมพร้อมโอน ทอแฝดสามเบรกจิฟฟี่ ซื้อไปเติมน้ำมันครับ ทำเงินได้เลยครับ ผู้ใดสนใจรถบ้านหกล้อสิบล้อ รถเกี่ยว รถไถ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำครับ เดี๋ยว สิมีคลิป รถลงให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ